สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมโอ้ทางทำไมเละเทะคลิปนี้ก็อยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับเดี๋ยวเรามาชมความคืบหน้าหน่อยถึงไหนแล้วนี่ฝนตกนี่จานเทิงนี่โอ้ทางเลียหมดเลยพี่น้องมาไปชมครับทำอะไรอยู่คนเดียวหน่อยจานเทิงหเห็นต่แขนอ้าวดูรถเคยใหม่ไพการไปไรครับเสียเบีย เนี่ยครับจาอน,นดุนเดี๋ยวดูใกล้ก่อนไปนไหนกันหมดเนี้ยดูทำอะไรยืดเท่าไรยูทูบช่องไหนเนี้ยเนี่ยเสียวนเป็นไรหรือเปล่าเป็นไรถึงจอดไปชมมันนี่ครับอุเป็นไรร้องล้อเลยสองล้อ อ๋อ,อยังไม่ตื่นวะนี่ครับพี่น้องหยับมีได้กี่เท่าแล้วห <c oughs> ูเสียงอะไรจริงรีหรอ <c oughs> นี่อย่างรัวครับ,รบพี่น้องล้อนนอกอเคยไม่ไฟการนี่ได้เรื่องเลย okay, นะนี่คือผลงานรถแรงครับ เยใหม่พายการจบเกมพี่น้องนี่ครับเอซี FC ก็จะเยอะๆหน่อยเดี๋ยวเราไปดูที่บ่อกันหน่อยครับพี่น้องโอ้หลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อคืนนะครับนี่แม่ทำอะไรพวกเขาไม่ได้จริงๆลุยโครนเลยครับ เนี๋ยวเราไปดูด้านล่างก่อนนี่ครับเสี่ยแม็กครับ e, auer, เจ็ดอีบ้าพลังเงือ่ย่ายวากันชนไปไหนเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างครับนี่บอก็จะโหดๆห,หน่อยนะครับพี่น้องนี่ครับเสี่ยแม็กสวัสดีครับเงอ่ย่ไ,ไหน,เ,นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์มาดูเสี่ยแม็กเลยครับ มีคนอยากเห็นตัวเยอะครับเสี่ยแม็กนี่ดังนะเนี่นี่แหละตัวเป็นๆเลยพี่น้องตอนเย็นงอนทำไปยมเมื่อกี้เนี่ยเจ็ดอี e บ้าพลังสายควันพี่น้องคันเนี้ยนนครับลั่นไหมลั่นไหม<า>นี่ครับรถปุ๋ยสารใต้ครับคันนี้อ<า>โอ้จานเทิงจานเทิง การเทิงได้ห้อง่าใจข่าวมาจากไหนนั่นไปมา หอจะข่าวอย่างไหนนี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูใกล้เขาเรียกอะไรนี่เขาเรียกหอเขาเรียกหวอไหมเขาเรียกอะไรนี่อ้นีี้อ้นี้พระเทพบอที่พันนี่โอ้พระเทพสายก็จะเป็นสายไฟบ้านนะครับนี่จานเถิงรู้จะทำเลยอ้หเพชรมดนีจานเถิงคนมักจกครับต่อไปก็จะเป็นคิวนี่ครับ เสียเบียร์กับฉายาเขยใหม่พายการครับคันนี้นี่ครับจา่า็อกี้ลันลันเลยพี่น้องโอ้ฝนตกยางหนักครับแลนได้เซยเลยชมด้านหน้าหน่อยพี่น้องทีมเดียวกันครับนา่ฝนจะแริก็ตับ สายลั่นเลยนะใช่ไอมฮะใช้ไปก่อนใช้ไปก่อนเดี๋ยวสินค้าเราเคลมใช,ใช้ไปก่อนนะ่ะเออน่ะจ้างให้ถ่ายครับร้อยหนึ่งเซเีย,เยจ้างให้ถ่ายร้อยหนึ่ง,งช่องนี้ตกง,งานครับรับหมดรับจบด้วยนะ อางยบใสที่นทเ, yeah. เ,เนี่ยอเมหม mm hmm. หนมมาตาเสียเบียใช้ยาเคยใหม่ไพการได้ยจะยา้ายอยู่ลำดวนแล้วใช้อะไรลำดวนเอยใหม่ลำดวน <laughs> เอยใหม่ลำดวนไม่แต่ก่อนมันเอยลำดวนมันเป็นเอยเก่าไงยาไ้ายมาอยู่ไพการสังขางก็เลยเป็นเอยใหม่ <laughs> บุกกลับเชิงไม่ได้จะเอาอะไรายเยอะสุด สี่ใช่ไหมกี่คนสามคนเดี๋ยวกลับไปเรียกเพื่อนมาอีกให้คนละสิบบาทเนไหมโอ้ยเอฟซีนี่ติดตามแต่มุกน้อยนะครับอ้หมาแล้วมาแล้วอโอเล่โอเล่ขวัญใจบล็อกลมครับนี่โอเล่มาแล้วลูกค้าผมนะนนี่ขวัญใจบล็อกลมครับให้ดูเขาจะลั่นให้ดู อ้มาแรงแท้โอ้โอ้งี้เลยวะ<ป>นี่ครับเ<ป>จ้าตาเดียว<ป>ทำไมถึงว่าเจ้าตาเดียวพี่น้องนี่ตาแตกเลยครับดูอ่ะโอ้ตาแตกข้างนึงเป็นไงหลังจากที่ซ่อมเสร็จแรงไหมไเออแรงไหมไ้ยนะ <laughs> ม้้อม 5, ห้ 5, าพักว่ 5, าฮะห้าพันกว่าเป็นค้าด,ด้วยบอก 5, <000. S 1> เอ๊ะลืม,มยังไม่ได้จ่ายค่านี้เขาหลยบักลมไม่ใช่ฮ่าฮ <laughs> ่าฮ่าเลยโอเลยทีมเดียวกันครับธนะพลเจริญทรัพย์เนี่ยช่างเขียวสายแตกก็จะอยู่ข้าง ผู้ชมเฮมยอ้เร่งหองจริงครอยมยอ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 มแล้วยอมแล้วยอม,ยอมเอาแล้วจานตึงยา แล้วเออมันจะตกสะโอ้พี่น้องดูจานเทิงเท่าไหรน่นี่โอ้ยอม,ย,อมออออย่อมเอ้ยโอ้แล้วอันตรายครับพี่น้องนี่จานเทิงครับสายจกโอ้อย่างลึกเลยท่านผู้ชมนี่ครับลึกมาก กันนไ้ต่อไปคิวเสือบิกครับมาแล้วจาก F 1 8ได้คืนแล้วมั้งแสนห้าวิ่งสามวันก็ได้แล้วาเสือบิกเสือบิกกินไม่ขั่วไก่เท <c oughs> ่าไรกินหรือวัน <Okay. S 1> นี่ครับน้องใหม่น้องใหม่แรงนะพี่น้องคนนี้นี่ครับหลังจากที่ซื้อมาไม่ได้ทำอะไรเดิมๆเ,เปิดปั๊มนิดหนึ่งจวดเลยครับนี่เซบิกครับเซบิกของฝันล้านหน้าพี่น้องได้กี่เท่าแล้วอันนี้นะ ไหนลมไหนตอนเย็นงอนใคเติมเติมลมไหนเอ๋อผมอยู่นี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอกเจ้าฮีโน่เอฟสิบแเอฟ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 เอีเอเอฟเอเอเอฟอ คุณไปได้จากในมาคุณไปได้ที่ไหนมาเสียงแตร์จานเพิ่อนแน่นอนโอ้โหแน่นอนเลยสุดจัดเลยครับพี่น้อง มาแล้วครับเด็กน้อยตัวดำนี่ครับ FC ถามหาเยอะมากครับเจ้าโอกี้บ้าพลังกี่ชาแน่สามชาโวน้อยดำซิงครับเดี๋ยวดูหน้าหน่อย ไหนเทียวแล้ว FC ถามหาลายเไทย FC มาบอไปเมืองกว่าที่บอจงหาลายลายยาวมีรถบอรถไทยขึ้นได้ไหนบอเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเป็นงานยังเป็นเพื่อนฮะบอไปก่อน ไอยตัวดำดากกระดำเด็กซีถามหาเยอะครับเจอตัวแล้วนี่กับทรงผมใหม่กำลังยอดฮิต <c oughs> นี่ครับน้องเมย์ครับน้องเมย์เด็กน้อยตัวดำแต่ใจดีได้พี่น้องขยันครับน้องชายคนนี้อนาคตไกลมากปากติดตามด้วยครับ Nói tôi đâm chẳng kiao sài tè long phá sài ngắp kênh cho vai mày เวฟครับโชว์ควันหน่อยโชว์ควันหน่อยเนี่ทำไรอ่ะโอ้โแรงน้องโอ้แรงมากครับ ยืยพี่น้องเยยบเยียดเย็ยบเสร็แล้ว <c oughs> จะเยียบครุก <c oughs> โอ้แรงพี่น้องเอเสียเวฟของเราเนี่ยรถน้ำสายซิงครับแบบนี้เย,ยียบร้อยถึงเอ,อ้มาดีๆพี่น้องโอ้โอเคเนี่ โอ้แรงมากเลยครับสกเสกีตสก,กียตเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเ <c oughs> สกเกียตครับเจ้าเด็กกาพี่น้อง <c oughs> มาดูเสกเกียตนลยครับพี่น้อง เยอะมากครับเจ้านี่ต่อไปจะเป็นคิวเสียอ้นครับนี่ครับเจ้าเด็กกล้าเหมือนกันลั่นหน่อยอ้นลั่นหน่อย,เ,ยเสียอ้นเสียอ้นอาชีพไร้ปริญญาเนี่ยพี่น้องไม่ต้องง้องเลยครับ ใบปริญญานี่ใบปริญญาไว้หางานครับประสบการณ์ไว้หางเงินเสียออนสามชาติเลย การเทิงเลยพี่น้องทำอะไรทำอะไรนั่นเล่นน้ำแล้วพี่น้องการเทิงกำลังวัดพื้นที่ครับมาจเจาสะแค่ไหนเนี่ยมุมสโลปครับพี่น้อง หลังหามุมสลบมาแล้วครับทีมงานเกือบรอครับเสียเกียริคันนี้อันนี้ได้เสียเกียริมาช่วยครับดามิโนต้นฉบับสายลั่นคันนี้เลยครับพี่น้อง คลั่นของจริงครับโอ้โอ้โชว์แล้วครับพี่น้องแห่สายควันเนี่ยเสียงแม็กครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงลั่นๆของเสียเกียร์นะครับพี่น้องนี่ครับเจ้าฮีโนนายัก เกือบรอนะครับลั่นจริงครับคันนี้เจอมาแล้วผ่านแล้วครับ เสี่ยแม็กที่เด็ดเสี่ยแม็กเนี่ยครับเจ้าเจ็ดอีบ้าพลังครับสายควันม <communicate> <oses> <raul ic> ัวแต่เร่งนะ้ก็ยืมเบียยืมลืมเบียรเบรกลืมเยียบเบรกไงเยอะเลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ